คุณอาจเคยตั้งคำถามว่าสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติมีหน้าที่อย่างไร จำเป็นที่เราจะต้องมีหน่วยงานนี้หรือไม่ ภารกิจของพวกเขาคืออะไร วิดีทัศน์ชุดนี้มีคำตอบมาให้คุณค่ะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของสถานพยาบาลแห่งหนึ่ง และต้องการนำเครื่องฉายรังสีเข้ามาใช้เพื่อการรักษาและวินิจฉัยโรค คุณจะทำอย่างไร สิ่งที่คุณต้องทำเป็นอย่างแรก คือการเข้าไปศึกษารายละเอียดในพระราชบัญญัติพลังงานปรมาณูเพื่อสันติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ และปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆ ไม่ว่าคุณจะใช้กัมมันตรังสีมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่หากมีข้อสงสัยก็สามารถเข้าไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ
ผมอยากให้คุณรวบรวมปัญหาและข้อสงสัยทั้งหมดให้พร้อม สัปดาห์หน้าเราจะเข้าไปขอคำแนะนำจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ก่อนเตรียมยื่นเอกสารขออนุญาต
ครับ หลังจากที่ศึกษารายละเอียดจากพรบและเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้ว ก็มีเรื่องของแบบก่อสร้างห้องปฏิบัติการ แบบเครื่องฉายรังสีที่เราจะนำเข้า และสถานที่ติดตั้งที่จะเข้าไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมครับ
เครื่องมือที่เราจะขออนุญาตนำเข้านะครับ เป็นเครื่องฉายรังสีโคบอลต์หกสิบนะครับ กับวัสดุกัมมันตรังสีโคบอลต์หกสิบนะครับ และนี่คือแบบแปลนของห้องฉายรังสีที่เราจะทำการก่อสร้างนะครับ ส่วนเครื่องฉายรังสีเนี่ยเราจะทำการติดตั้งตรงนี้ครับ
ครับ ตรงนี้คือห้องฉายรังสีนะครับ ส่วนที่ติดกันคือส่วนที่ควบคุมการฉายรังสี บริเวณประตูวงกบเราออกแบบให้ซ้อนทับกันนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วไหลของรังสีครับ
ประตูของห้องฉายรังสีนะครับ เราจะมีระบบ interlock นะครับ ซึ่งจะทำการฉายรังสีก็แต่เมื่อประตูปิดและกดสวิตช์เริ่มการฉายรังสีเท่านั้นครับ
อ๋อ ผมอยากจะให้คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยครับ จะต้องมีแผนการขนส่ง แผนฉุกเฉินทางรังสี การจัดการกากเมื่อเลิกใช้งานแล้วจะทำอย่างไร และที่สำคัญบุคลากรและเครื่องมือเนี่ยจะต้องพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตรวจวัดรังสี เครื่องบันทึกรังสีสำหรับผู้ปฏิบัติงานทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเครื่องฉายรังสีโคบอลต์หกสิบ ที่จะนำเข้า จะต้องผลิตตามมาตรฐานสากล และสอดคล้องตามข้อกำหนดของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศด้วยนะครับ
สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติจะเข้ามาทำหน้าที่กำกับดูแลและให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงานและประชาชนทั่วไป รวมถึงเป็นผู้อนุญาตให้มีการนำเข้าเครื่องฉายรังสีและวัสดุกัมมันตรังสีค่ะ ในขณะดำเนินการขออนุญาตมีไว้ในครอบครองและใช้เครื่องกำเนิดรังสีและวัสดุกัมมันตรังสีรวมทั้งการขอนำเข้าอีกด้านหนึ่งที่ต้องดำเนินการควบคู่กันไปก็คือการฝึกอบรมบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการใช้รังสีในโรงพยาบาลทุกระดับซึ่งถือเป็นหัวใจของการทำงาน หลังจากเปิดใช้ห้องปฏิบัติการทางรังสีจะต้องมีการตรวจวัดปริมาณรังสีอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย สาม เดือนต่อครั้งทั้งภายในห้องปฏิบัติการและรอบๆสถานปฏิบัติการค่ะรวมทั้งจัดเก็บผลตรวจไว้เพื่อการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะ ผู้ปฏิบัติงานทางรังสีต้องติดเครื่องวัดรังสีประจำตัวบุคคลแบบนี้นะคะเพื่อประเมินความปลอดภัยทางรังสีและจะได้รับผลการได้รับรังสีจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทุกเดือนค่ะ
ดูจากรายงานการตรวจวัดรังสี จากการใช้เครื่องฉายรังสีโคบอลต์หกสิบนะครับ และผลการอ่านค่าปริมาณรังสีสะสมจากเครื่องวัดรังสีประจำตัวบุคคลของคุณในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาถือได้ว่าความปลอดภัยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ
นอกจากการตรวจสอบความปลอดภัยจากการใช้รังสีในห้องปฏิบัติการแล้ว การกำกับดูแลความปลอดภัยจากรังสีรอบๆโรงพยาบาลหรือสถานประกอบการ ก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ตามพระราชบัญญัติพลังงานปรมาณู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ที่จะต้องตรวจสอบตามแผนปฏิบัติการ
ระดับรังสีโดยรอบถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับ
ในส่วนของการจัดการกากกัมมันตรังสีนั้น สถานปฏิบัติการที่ใช้รังสีทั้งชนิดปิดผนึกและไม่ปิดผนึก เจ้าหน้าที่ของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติจะต้องเข้าไปตรวจสอบและให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดการกากกัมมันตรังสีให้เป็นไปตามที่กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการจัดการกากกัมมันตรังสีที่ผู้รับอนุญาตได้แจ้งไว้ในใบคำขอค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าการกำกับดูแลความปลอดภัยทางรังสีนั้นจำเป็นต้องใช้เครื่องสำรวจรังสีเพื่อตรวจวัดปริมาณรังสีในบริเวณโดยรอบและเครื่องสำรวจรังสีต้องสอบเทียบมาตรฐานอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เครื่องสำรวจรังสีที่นำมาสอบเทียบมาตรฐานจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติแล้วจะได้รับใบรับรองการสอบเทียบและติดสติ๊กเกอร์ที่เครื่องสำรวจรังสีเพื่อแสดงว่าผ่านการสอบเทียบแล้วสามารถนำไปใช้งานได้ การสอบเทียบมาตรฐานของเครื่องสำรวจรังสีก็เพื่อให้เครื่องสำรวจรังสีนั้นมีความถูกต้องตรงตามมาตรฐานสากลและเกิดความปลอดภัยแก่ผู้ปฏิบัติงานทางรังสีค่ะ ภารกิจหลักของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ คือบทบาทในการกำกับดูแลความปลอดภัยในการนำรังสีมาใช้ประโยชน์โดยทั่วไปไม่เฉพาะในด้านการแพทย์เท่านั้นแต่ยังหมายรวมถึงในด้านอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและการวิจัยต่างๆด้วย แต่ถ้าเป็นการใช้งานอุปกรณ์นิวเคลียร์ที่มีขนาดใหญ่เช่นเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูวิจัยสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็ยังทำหน้าที่กำกับดูแลความปลอดภัยของสถานปฏิบัติการทางนิวเคลียร์ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะตั้งแต่การพิจารณาความเหมาะสมของสถานที่ตั้งการออกแบบการก่อสร้างการทดสอบเดินเครื่องและระบบอุปกรณ์ต่างๆการเดินเครื่องใช้งานจริงและรื้อถอนเมื่อเลิกใช้งานค่ะ นอกจากนี้สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติยังกำกับดูแลความมั่นคงปลอดภัยของวัสดุนิวเคลียร์ไม่ให้มีการนำไปใช้อย่างผิดกฎหมายรวมถึงการดูแลความปลอดภัยทางรังสีในสิ่งแวดล้อมอีกด้วย งานติดตามตรวจวิเคราะห์รังสีในสิ่งแวดล้อมทั้งการตรวจวิเคราะห์ดินน้ำอากาศและอาหารเป็นมาตรการหนึ่งในการตรวจสอบผลกระทบทางรังสีเพื่อเป็นการเฝ้าระวังอันตรายจากรังสีที่อาจมีผลต่อสิ่งแวดล้อมและคนไทยจากสถานปฏิบัติการทางรังสีทั้งในและต่างประเทศ ปัจจุบันสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติยังเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ศึกษาติดตามเทคโนโลยีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์และความเป็นไปได้ที่จะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศรวมถึงการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องทางด้านความปลอดภัยของนิวเคลียร์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติปฏิบัติงานภายใต้คณะกรรมการพลังงานปรมาณูเพื่อสันติซึ่งทำหน้าที่กำหนดนโยบายการใช้ประโยชน์จากพลังงานปรมาณูและกำกับดูแลให้มีการใช้อย่างปลอดภัยตามพระราชบัญญัติพลังงานปรมาณูเพื่อสันติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นอกจากเรื่องของการกำกับดูแลความปลอดภัยแล้วสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติยังให้ความสำคัญกับการให้ความรู้การสร้างความเข้าใจเรื่องพลังงานปรมาณูแก่ประชาชนและเยาวชนในรูปแบบของการจัดกิจกรรมและการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เมื่อเห็นเครื่องหมายรังสีหรือหีบห่อที่มีเครื่องหมายรังสีติดอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสมเช่นสนามหญ้าหรือบริเวณแหล่งขายของเก่าให้แจ้งสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติค่ะ
สวัสดีครับ กลุ่มเตรียมความพร้อมความฉุกเฉินด้านรังสีครับ
ขณะนี้มีเหตุเกิดฉุกเฉินทางรังสีนะครับ ที่บริษัทของผม ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนะครับ
ตอนนี้ก็ให้กั้นบริเวณก่อนนะครับ
กลุ่มเตรียมความพร้อมประสานงานกรณีฉุกเฉินทางรังสีเป็นหน่วยงานที่สามารถให้คำแนะนำในการระงับเหตุเบื้องต้นกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินทางรังสีซึ่งประชาชนสามารถขอความช่วยเหลือได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์บริการประชาชน Call Center ให้บริการข้อมูลข่าวสารอันเกี่ยวเนื่องกับงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์และแนะนำภารกิจของสำนักงานเพื่อให้ประชาชนได้ค้นคว้าและเข้าถึงข่าวสารของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติอย่างถูกต้อง เว็บไซต์ของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารเพราะมีข้อมูลที่ผู้สนใจสามารถเข้ามาศึกษาค้นคว้าได้หลากหลายทั้งข้อมูลวิชาการภารกิจและกิจกรรมต่างๆของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเป็นองค์กรหลักในการเสนอแนะนโยบายและการบริหารจัดการด้านพลังงานปรมาณูในทางสันตินำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมก่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้เกี่ยวข้องประชาชนและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ความมุ่งมั่นที่สำคัญของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติคือพยายามพัฒนาองค์กรให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของการใช้พลังงานปรมาณูเพื่อสันติอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานสากลเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนทุกคนค่ะ ถึงตรงนี้คงพอเข้าใจแล้วนะคะว่าภารกิจของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติคืออะไร